โอ้ยตัวบักไงพ่อโอ้ยกัดพ่อเด้อกัดพ่อเด้อ
นี่นี่
บ่ตีบ่ตี
เอาเอา เอา
บ่ตีบ่ตี โอ้ย ทั้งเห็ดทั้งยานข่อย
ก็ตัวตัวเดียวกัน
โอ้ยเอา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 
จับ มึงต้องย่านมึงเอา
เอา
จับ เอา
สาม สามตัวเออนี้เม็ดอ่ะ
โอ้เดี๋ยวก็เขียวไว้ทำก่อน
เอ
มันมากัด
้ ยสามตัวพี่น้องเอ้ยไปกินบักโม่ยายกิน มันไม่กัดอ้อยยายกินมุนเอเล่
แม่นบ่วะ ตัวนี้บ่มีตัวมันใหญ่กว่านี้
โว้มันขาดอยู่เด้อนี่ยาสมัครนี่เด้อนี่
ขาดเกิด เดี๋ยวก็ออกมาเดี๋ยวกันมันนี่มันจะตะไหลเด้อเนาะ
พี่ว่าท่านหอดเด้น้ำมันมาก
มันหอดก็เลยพุ่นแล้วบัดเอาไปเอาพุ่นแล้ว
นั่นนั่นนั่นกำลังขึ้นมาอีกแล้วหัวหนึ่งเอ๊บเออเฮ้ยตัวใหญ่เถอะพ่อ
กัดมือกูยังกินหมดตัว
ตัวที่สี่ตัวที่สี่
ความหนูพ่อใหญ่พวง
เอ้ยเอ้ย
จับหนูแบบว่าย่านเขียววะ นี่นี่นี่คนนึง ตัวนี้
สี่ตัวแล้ว
อะไรท่อนขึ้นพุ่นบ่ดีอยู่วะแต่พี่มันเห็น
อะไรอย่าง